สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน E-Mart นะฮะ E-Mart ที่เซียร์รังสิตนะครับ นี่นะฮะ วันนี้
พัดพี่ขอไมค์ก่อน
นะวันนี้ก็ป้องกันเชื้อไวรัสปิดหน้าปิดตากัน
ค่ะ ค่ะปิดกันหมดค่ะ
<laughs> ทั้งคนถ่ายทั้งคนมาขายนะฮะ ปลอดภัยนะฮะ
<laughs>
เห็นมีเจลล้างมือให้ด้วย
นี่ค่ะ
นี่นะฮะ โอ้โห นี่ สุดยอดเลยนะฮะ บริการเลยใช่ไหมฮะ บริการลูกค้า
บริการค่ะ
นะครับ แต่ช่วงนี้ลูกค้าไม่ค่อยมาเนาะ
ลูกค้าใช้โทรสั่งเอาค่ะ
เนาะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ ก็คือว่าถ้าเกิดมาไม่ได้เนาะ ถ้าเกิดมาที่เซียไม่ได้เนี่ย เห็นช่วงนี้คนไม่ค่อยมาเดินห้างกัน
เขากลัวค่ะ
นะฮะ ก็เลยโอเค เดี๋ยวเรา คือดูคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวผมแปะเบอร์โทรไว้ให้ มีไลน์
มีไลน์ค่ะ
อ๋อ มีไลน์ก็เลย ถ้าเกิดสมมุติว่าดูเห็นคลิปแล้วอยากได้ชุดไหน
โทรสั่งได้นะคะ
ก็โทรสั่งได้เลย ฮะ ก่อนส่งทำไงบ้างฮะ ก่อนส่งก็ต้อง
ตอนส่งเนี่ยเราจะ test ทุกอย่างให้ก่อนนะคะ
อ่าฮะ
คือ test line in
อืม
test line out test ไมค์
อือหือ
test บลูทูธ
อือหือ
test ทุกอย่างเช็ดทำความสะอาดให้หมดทุกอย่างนะคะไม่ต้องกลัวค่ะเรามีแอลกอฮอล์ไว้เลยนะคะ
นะฮะ อ๋อเช็ดด้วยแอลกอฮอล์ นี่นะฮะ
ทุกสิ่ง
วันนี้เลยไม่ได้เห็นหน้าตาสวยๆของแม่ค้าเลยเนาะ ยังดีอยู่ฮะไหนเปิดหน้าดูสักหน่อยยังโอเคอยู่ไหมนี่โอเคนะฮะเห็นไหมฮะ
สวัสดีค่ะไม่เป็นไรนะคะ
ฮะโอเค
แม่ค้าระวังตัวเต็มที่นะคะ
ฮะ ก็คือล้างมือบ่อยๆเนาะ
ค่ะล้างมือตลอดเวลาค่ะ
ตรงนี้ แล้ววันนี้มีอะไรนำเสนอครับเนี่ย มีเอ๊ะ
ตัวนี้
ไอตัวนี้มาแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อ๋อ
ตัวขายดีแต่พอนี้ตัวขายดีเนี่ยเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
อือหือ
นะคะตัวนี้ดีจะต้องมีตัวที่ดีกว่า
อ๋อ นี่เหรอฮะอืม
นะคะตัวเล็กๆเดี๋ยวนี้เขาเน้นตัวเล็กแล้วพกพาไปไหนมาไหน
อือหือ
เน้นตัวเล็กแล้วเสียงดีนะคะ
อือหือ
ตัวนี้เป็น twin sound มาใหม่ล่าสุดนะคะเป็น
อืม
twin sound ได้แล้วปรับทุกอย่างเหมือน mixer
Twin Sound คืออะไรฮะ
twin sound คือหมายถึงว่าซื้อตัวนี้หนึ่งตัวซื้อสองตัว
อ่าฮะ
twin บลูทูธไร้สายกัน
อ๋อ เชื่อมต่อกันเป็นซ้ายขวา
เชื่อมต่อกัน ไร้สายกัน
อ๋อ TWS
นะ ใช่ค่ะ
อ๋อ Twin Sound
นะคะ ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้ทำอย่างนี้ได้หมดแล้ว
เราส่วนมากเราจะทำอย่างนี้เราจะสั่งเพราะของเรา
พยายามหารุ่นที่ทำอย่างนี้มา
พยายามหานวัตกรรมอะไรใหม่ๆมาให้กับสินค้า
ฮะ
นะคะเน้นเสียงดีเน้นที่คุณภาพและเน้นที่ไมค์ดีๆและไมค์ชัดนะคะที่ร้านเราจะเน้นความชัดเจนนะคะ
ฮะ ฮะ เดี๋ยวจะลองเสียงกันดีไหมฮะ
ได้ค่ะ
นี่นะฮะ คือตอนนี้คนทำคลิปกับคนขายก็ต้องอยู่ระยะห่างพอสมควรใช่ไหมฮะ เหมือนที่เขานโยบาย <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้ผม
ได้ค่ะ
มีมาเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะฮะ อันนี้ราคา
4,590 ค่ะ
4,590 เองเหรอฮะเนี่ย ตัวใหญ่นะฮะเนี่ย
เสียงแต่เสียงดีมากนะ12 นิ้วแต่เน้นเสียงดีค่ะ
แล้วรุ่นที่เคยทำคลิปไปเป็นไงบ้างฮะ
ดีค่ะผลตอบรับก็ดีเหมือนเดิมค่ะ
เหรอขายหมดยัง <laughs> ก็มีมาเรื่อยๆนะฮะ
ก็สั่งมาเรื่อยๆค่ะเราผลิตมาเรื่อยๆมีค่ะ
คือรุ่นเก่าๆก็ยังมีอยู่ นะฮะ เพราะว่าคนที่ดูคลิปเก่าเนี่ยเขาก็อยากได้รุ่นเก่าเหมือนกันนะเต็มเลยเนี่ยอย่าง2,500เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมลองเสียงให้ดูอีกทีไม่เป็นไรไอ้พวกนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองดูตัวนี้ก่อน ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะถ้าเกิดมาเดินชมไม่ได้ก็ดูคลิปแล้วก็สั่งซื้อทางโทรศัพท์เนาะ ในไลน์ก็ได้เนาะ
เช็ค1 2สวัสดีค่ะเช็ค1 2 3
ดีเลย
ไมค์ลอยดีๆนะคะเราจะพูดห่างปากได้เลยนะคะแล้วตัวเนี้ยมันจะดีตรงที่ว่า ลำโพงตัวเนี้ยปรับเบสไมค์แหลมไมค์ echo ไมค์ delay ไมค์ repeat ไมค์ได้ทุกอย่าง
โอ้ปรับไมค์ได้ด้วย
ทุกอย่างค่ะปรับไมค์ทุกอย่างเบสเสียงแหลมเสียงได้อยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะลองดูข้างหลังนะคะ
อ๋อ โอ้โห
แหลมไมค์เบสไมค์อันนี้คือกีตาร์จะถูกแยกกันตรงนี้นะคะ volume ไมค์ echo ไมค์ repeat ไมค์ delay ไมค์เนี่ยไมค์หมดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวนี้เป็น แหลมเสียงเบสเสียง
อืม
นะคะตัวนี้ก็พิเศษขึ้นมา ไมค์หนึ่งไมค์สอง กีตาร์
อ๋อเสียบกีตาร์ได้ด้วย
ได้ค่ะกีตาร์เลยกีตาร์ถูกปรับแต่งตรงนี้เลยนะคะ
ปรับแต่งได้ด้วยนะฮะ
ค่ะ in หนึ่ง in สอง out หนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้จะมี in สอง out หนึ่ง นะคะ out เนี่ยคือเราสามารถต่ออนุกรมพ่วงได้ out สู่ in out สู่ in out สู่ in ไปเรื่อยๆเป็นอนุกรมเลย
อ๋อต่ออีก คนละตัวได้
ได้ค่ะ
ต่อไปเรื่อยๆถ้ามีลำโพงเพิ่ม
ใช่ค่ะเป็นลำโพงที่เป็น power ในตัวหรือมีแบตในตัวอย่างเงี้ย ได้หมด
โอ้นี่มีแปะเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้เราจะแปะให้หมดทุกอย่างกันลูกค้านำบัตรหาย
กัน อ๋อใช่
สินค้ามีปัญหาอะไรโทรหาแม่ค้าเลย
โทรตรงนี้เลย
นะ
แปะทุกตัวเลยแปะให้ทุกตัวตอนส่ง
แม่ค้าจะ ทุกตัวค่ะแปะทุกตัวค่ะก่อนส่ง ตอนนี้เราทำคู่มือภาษาไทยให้หมดทุกอย่างนะคะ
โอ้โห
นิ้วนะคะ
12 นิ้ว
เราเน้นเล็กๆที่พกพาไปไหนมาไหนได้แต่กำลังเสียงดีดีจริงๆนะคะ
โอเคนะฮะ ไม่หนักมากเนาะ
ไม่หนักมากค่ะ
ลองดู Echo ไมค์ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
เอาแบบ Echo สุดๆเลยจะได้ดู
ทดสอบ
Echo ผมจะลอง Echo ไมค์เนาะ
ลอลอ ลอลอลอ ลอลอลอ
นี่นะฮะ Echo
เช็ค one check two ลอลอ
โอเคนี่นะฮะ
ลอลอ ลอลอ
ก็คือ Echo ไมค์ได้ด้วยเนาะ
ลอลอลอทุกอย่างได้ค่ะ
ตัดเสียงดนตรีได้หรือว่าเสียงดนตรีเพิ่มได้
ได้ค่ะ
ไปด้วยกันก็ได้นะฮะ
ได้ค่ะ
โอ้โหมีช่องเสียบกีตาร์ด้วยนะฮะ
เนี่ยค่ะ มีช่องเสียงกีตาร์
เพราะว่ามีคนเม้นมาหลายคนนะฮะว่ามีเสียบกีตาร์ไหมบางคนผมว่าเป็นนักดนตรีก็มีนะจะไปเล่นกีตาร์
นะคะ มีค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ปรับเสียงกีตาร์ได้ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ
เนี่ยค่ะอันนี้กีตาร์นะคะช่องนี้กีตาร์ จะแยกอัตโนมัติคือจะแยกมันไม่ปนกันเลยนะคะเวลาปรับไมค์กับปรับกีตาร์มันต้องแยกกันจะดีที่สุด
ค่าขนส่งประมาณเท่าไหร่ฮะตัวเนี้ย
นะคะ ค่าขนส่งตัวนี้ประมาณ 200 บาท
200แพ็คใส่กล่องไปเรียบร้อยเลยแล้วก็ค่าขนส่งเนี่ยใส่ใบเสร็จไปให้ลูกค้าเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใส่ได้ลูกค้าขออะไรเราให้ได้หมดนะคะ
นะฮะ มีแบตในตัวด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นส่งด่วนนะคะส่งด่วนถึงหน้าบ้านนะคะ
ส่งถึงหน้าบ้านเลยประมาณกี่วันฮะ
ค่ะจะเก็บเงิน ถ้าเกิดพื้นที่ใกล้ๆเนี่ย1 วันก็ถึงแล้ว
1 วัน
สั่งวันนี้ส่วนมากของสั่งของของเราเนี่ย จะไม่มีการไปแบบจองออเดอร์เราบอกเรามีของเราส่งให้ทันทีเลย
ฮะ
นะคะ test ก่อนส่งแล้วก็ ใช้เวลา1 วัน
1 วัน
แต่นอกจากว่าเป็นพื้นที่ไกลมากๆอาจจะ2 วัน
คือจังหวัดที่ชายแดนอะไรอย่างนี้แต่ถ้าจังหวัดขอนแก่นโคราชอย่างเงี้ย
ไกลๆหน่อย อาจจะโคราชได้ก็วันเดียวนะคะ
วันเดียว
โคราชวันเดียวแต่ถ้าเกิดไปไกลๆเลยเนี่ยอำเภอห่างไกลก็2
ฮะ
วัน
ก็เป็นทางเลือกนะฮะไม่ต้องมาดูเองก็ได้
ใช่ค่ะ
นะฮะไม่ต้องมาดูลองสินค้าด้วยตัวเอง ก็คือดูจากคลิปแล้วโทรสั่งได้เลยนะฮะ
ได้ค่ะ
ผมก็จะแปะเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์
ได้ค่ะ
ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ นี่นะฮะ
นะตัวนี้ twin กันได้เลยนะคะซื้อ2 ตัว twin เลย
ก็คือ2ตัว twin เลยหรือจะต่อสายพ่วงก็ได้
ได้ค่ะแล้วแต่เราแต่เมื่อไหร่ที่มัน
ได้หมด นะฮะ
twin กันปุ๊บน่ะมันจะเป็นสเตอริโอ
สเตอริโอ
เสียงสองตัวมันจะไม่เหมือนกันอันนึงอาจจะเป็นเสียงประกอบอีกอันเป็นเสียงพูดอะไรมันจะวิ่งไปวิ่งมาเหมือนเสียงโรงหนัง
อ๋อ ก็คือเป็นซ้ายขวาเลยเหมือนกับดนตรีที่เป็นซ้ายขวา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ตอนนี้คนที่มาดูหน้าร้านน่ะซื้อตัวนี้เยอะมากเพราะมันใส่กระโปรงรถเก๋งได้สบายๆใช่
ใส่กระโปรงรถเก๋งอ๋อหมายถึงไว้ใส่หลังรถเก๋ง
ได้ค่ะ
ฮะ
แต่หลังรถเก๋งได้สบายๆเลย
ก็คือ 4,590 นะฮะ ราคานี้ยังลดอีกไหมฮะเนี่ยถ้าเกิด
เดี๋ยวบอกว่ามาจากรายการ
อ๋อถ้าดูคลิปโทรมาคุย
dadmom ก็ลดค่ะ ใช่ค่ะโทรมาคุยนะคะ
นะฮะ นี่นะฮะ
ลองมาคุยกันก่อนว่าเป็นยังไงว่าของเราจะชัดเจนเรื่องสั่งของเราส่งแน่นอนไม่ต้องกลัวเพราะเราไม่เคยมีประวัติไม่ส่งของ
ฮะ
ประกันสินค้า1 ปีประกันตัวเครื่อง1 ปี
ฮะ
นะคะ
ประกันก็คือส่งกลับมาเลยใช่ไหมฮะแล้วเราจะเช็คให้นะฮะ
ส่งกลับมาได้เลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะเราเช็คก่อนส่ง
ฮะ เช็คก่อนส่งนะอาจจะลองทางไลน์ให้เลย
ค่ะ ได้ค่ะลูกค้าขอแล้วเราทำให้ได้หมด
นะฮะ นะ add ไลน์กัน
ให้ test เสียงก่อนส่งได้ add ไลน์กันนะคะ
นะฮะ
อันนี้ดีจริงนะคะแล้วลากไปไหนมาไหนสบายเลยนะคะ
นี่นะฮะ ไม่นี้ได้ห่างแค่ไหนฮะลอง
ลองดูไหมคะ
เดินออกไปได้ไหมลองเดินลองดูนะ
สวัสดีค่ะทดสอบทดสอบเช็คสอง
ได้ฮะได้
ทดสอบเดี๋ยวปิดเพลงจะได้ฟังเสียงไมค์ชัดๆนะคะทดสอบทดสอบ ทดสอบ
โอ้แกแอมยังได้ยินเลยนะ
สอบ ทดสอบเช็ค1 2
นู่นนะฮะไปนู่นละ
เช็คเช็ค
โอเคครับพอละครับ ไกลละไกลละ
เช็ค ทดสอบทดสอบอ่ะนะคะทดสอบทดสอบ
ออกจะออกไปนอกห้างเลยไหม
สอบทดสอบทดสอบ
โอเคครับผม
นะคะจริงๆ
ประมาณนี้นะฮะ ออกไปสุดนู่น
ทดสอบ
ไกลอยู่นะฮะไกลพอสมควรเลย ก็โอเคนะฮะถ้าเกิดใครสนใจนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะฮะ ใช้วิธีโทรมาสั่งได้นะฮะก็ไม่ต้องมาดูด้วยตัวเองก็ได้นะฮะ อยู่ที่ร้าน E-Mart นะฮะเซียร์รังสิต นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลอง
ถ้าเกิดจะให้ดังมากๆตั้งขานะคะมีช่องใส่ขา
ฮะ อ๋อมีช่องใส่ขาด้วยให้มันลอยใช่ไหม
มีช่องใส่ขาใช่ค่ะ
มันเสียงมัน
เวลามันตั้งขึ้นที่สูงอ่ะมันจะดังพุ่งไกลมากๆใช่ค่ะแล้วก็สัญญาณรีซิฟเวอร์ที่มันรับไมค์กันมันจะชัดเจนกว่านี้
จะพุ่งไปไกลเนาะ อันนี้แถมไหมฮะขาไม่ได้แถมเนาะ
ค่ะไม่แถมค่ะ
ขาเท่าไหร่ฮะเนี่ย
หน้าร้านมัน500แต่
500
มาจากรายการโทรบอกว่ามาจากรายการเดี๋ยวลดให้ค่ะ
อ๋อโอเคนะฮะก็คือใส่ขาได้ด้วยเนาะ
เอาบ้านลองดู ลองดูไหมคะ
จะเอาขึ้นขาเลยนะฮะ เสียงมันจะกว้างกว่านะฮะ
ใช่ค่ะ คือซื้อพวกนี้มันจะไม่รู้มันจะไม่มีคำว่ารู้งี้ เพิ่มอีกนิดนึงให้รู้งี้ฉันซื้อได้ไหมเพราะเสียงมันดีจริงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ฮะ นี่ฮะใส่ขาเรียบร้อย เสียงจะกว้างกว่านะฮะ
ทดสอบทดสอบ นะคะเช็ค1 2
อันนี้คือ
อันนี้เข้าโปรแกรมตัดเสียงอยู่นะคะ
ตัดเสียงเพลงฮะ
ทดสอบทดสอบนะคะ โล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  โลโล เช็คเช็คเช็ค1 2 3ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ
โอ้ไปนู่นนะฮะไปนู่นไปนู่นแล้วไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ทดสอบทดสอบ
ไปนู่นแล้ว
ทดสอบ
โอ้เข้า
ทดสอบ ทดสอบอันนี้แม่ค้าชนแล้วนะคะ
<laughs> ชนแล้วครับชนแล้ว
จริงๆได้ไกลกว่านี้อีกนะคะ